พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศร์พร้อมกำลังตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดนนทบุรีและชุดสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์ควบคุมตัวนายตี๋ท่าทรายอายุ 18 ปีหัวหน้าแก๊งทรายทองไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังสั่งรุ่นน้องรุมทำร้ายเด็ก วัย 13 ปีบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดนนทบุรีนั้นตามจับกุมได้ที่ลานจอดรถจักรยานยนต์ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งอำเภอปากเกร็ดเมื่อช่วงเย็นวานนี้จุดแรกก็คือที่บริเวณสนามสุขภาพลานออกกำลังกายภายในหมู่บ้านทรายทองซอยติวานนท์ 45 ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะจุดที่ 2 ก็คือบริเวณปากซอยติวานนท์ 54 ซึ่งเป็นจุดที่ทำร้ายเด็กอายุ 16 ปีจุดที่ 3 ภายในซอยทานสำริด 28 ตำบลท่าทรายจุดที่นายตี๋กับพวกรุมทำร้ายเด็กอายุ 13 ปีก่อนที่จะนำตัวนายตี๋นั้นกลับไปที่สภ.รัตนาธิเบศร์เพื่อนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดนนทบุรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ พันตำรวจเอกพิสุทธิ์เปิดเผยว่าขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งหมด 7 คนมีคดีที่เกี่ยวข้องกับนายตี๋ 2 คดีสอบปากคำรับสารภาพทั้งหมดค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ส่งเยาวชนที่กระทำความผิดไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีไม่ได้รับการประกันตัวและส่งเข้าสถานพินิจส่วนผู้ปกครองก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานหากพบว่าปล่อยปละละเลยให้ลูกหลานนั้นไปก่อความเดือดร้อนรำคาญสร้างความเดือดร้อนหรือว่าก่อคดีก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยค่ะ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าแม้ว่าตำรวจนั้นจะจับกุมนายตี๋ได้แล้วแต่ก็เชื่อว่านั้นจะถูกปล่อยตัวออกมาแล้วก็ก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
แต่อยากให้จับจังเลยได้แค่สองคนไม่ใช่เหรอเมื่อวานเนี่ย
เนี่ยล่าสุดไอ้หัวโจกจับมาแล้ว
โอ้เหรอสาธุสาธุ
เหลืออีกหลายคนเลย อืม
เวลาอย่างชุดป้ามาป้าเจอมันพิมพ์ยังนอนอยู่มีมอเตอร์ไซค์สองคันสามคัน
อืม
มันก็ ป้าก็บอกมันย้ายที่ย้ายที่ <laughs> ป้าบอกมันแค่เนี้ย
อืม อ๋อ
ไม่กล้าพูดมันมากนะกลัวมัน
ทำมาบ่ามาด่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว มันป้าก็อยู่
ทำไมป้าถึงสาธุเลยอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะ
ให้จับไปสักทีจะได้
โอ้
หมดความเดือดร้อน
ก็คือทนมานานเหรือยังไงป้า
โอ้โหทนมานานมาก
กี่ปี
นาน
นอกจากนี้ชาวบ้านในพื้นที่ยังเรียกร้องให้ตำรวจแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะเนื่องจากว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยก็เกิดเหตุที่พื้นที่เป็นพื้นที่ที่เยาวชนนั้นก่อเหตุเป็นประจำจึงเชื่อว่ากลุ่มวัยรุ่นนั้นก็จะกลับมาก่อเหตุรวมกลุ่มกันอีกค่ะ